สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้เรามาดูบทที่ 166 ถึง 170 กันต่อ สถานการณ์ของหนิงซีตอนนี้เรียกว่า อยู่บนทางแยกสำคัญเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องหัวใจ แล้วก็ มรสุมข่าวฉาวที่ยังไม่จางไปไหน
ใช่ค่ะ เนื้อหาช่วงนี้คือเข้มข้นมากๆเลยนะคะ หนิงซีกำลังเหมือนกำลังฟื้นตัวจากเรื่องร้ายๆ แล้วก็ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญหลายอย่างพร้อมกันเลย ทั้งเรื่องจะเอาคืนคนที่ทำร้ายเธอไหม แล้วก็เรื่องอนาคตในวงการ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มัน ซับซ้อนเข้ามาอีก
ครับ เราจะมาไล่เรียงเหตุการณ์กันไปเหมือนตามติดชีวิตเธอเลยนะครับ เริ่มจากหลังออกจากโรงพยาบาล เธอก็คิดหนักเลยว่าจะจัดการกับหนิงเสวยหลัวยังไง คือก็มีลังเลบ้างเรื่องวิธีการ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าต้องเดินหน้าต่อ
แล้วคนที่เสนอตัวช่วยทันทีเลยก็คือลู่ถิงเซียวค่ะ เขาบอกว่าจะจัดการเรื่องทางเทคนิคให้ แต่บทสนทนาหลังจากนั้นนี่สิคะน่าสนใจไม่แพ้กันเลย
อ๋อใช่ครับที่เขาพูดเรื่อง วิธีที่เร็วกว่าในการได้ทักษะมาครอง
ใช่ค่ะ แล้วก็โยงไปเรื่องแต่งงานกับเขาซะงั้นทำเอาหนิงซีแบบสำลักน้ำเลย ประหม่าทำตัวไม่ถูกไปเลยค่ะ
ครับผม จากเรื่องส่วนตัวเขาก็วกกลับมาเรื่องงาน ชวนหนิงซีเข้า Golden Era เลย ซึ่งก็คือบริษัทบันเทิงใหญ่ของเขาเอง
จริง ๆ หนิงซีก็เล็งๆ Golden Era ไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะถือว่าเป็นบริษัทระดับท็อปเลย
การตอบตกลงนี่คือเร็วมากนะครับ จนหนิงซีเองยัง งงๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ แต่ลู่ถิงเซียวก็ให้ความมั่นใจนะคะ บอกว่าเอเจนซี่มีหน้าที่จัดการปัญหาให้ศิลปินอยู่แล้วไม่ต้องกังวล
ก็ทำให้เธอคลายกังวลลงได้เยอะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำงานให้ดีที่สุดนะครับ
แต่เรื่องงานกำลังจะลงตัวเรื่องเก่าๆ ก็ยังตามมาหลอกหลอนค่ะ อยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
เป็นสายจากเจียงมุเหยยครับ โทรมาด้วยน้ำเสียงแบบเกรี้ยวกราดเลย แต่ก็ฟังออกว่าห่วงมาก ที่รู้ข่าวว่าเธอโดนใส่ร้ายจนต้องเข้าโรงพยาบาล
บทสนทนานี้คือเผยให้เห็นเลยว่าเจียงมู่เหยห่วงหนิงซีมากจริง ๆ แต่ก็อดไม่ได้ที่แบบแสดงความไม่พอใจที่เห็นลู่ถิงเซียวอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วเขาก็ยังทิ้งท้ายเรื่องอีเมลปริศนาไว้อีกนะคะ
ครับ ก็เป็นปมให้สงสัยต่อไป หนิงซีก็เล่าเรื่องเจียงมู่เหยยให้ลู่ถิงเซียวฟังแบบติดตลกนิดๆนะครับ ก่อนจะเห็น missed call จากถังนั่ว น้องชายบุญธรรมก็เลยรีบโทรกลับไป
การคุยกับถังนั่วนี่เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ แสดงถึงความผูกพัน ความไว้ใจที่แบบเหนียวแน่นมากจริงๆ ถังนั่วคือเชื่อมั่นในตัวพี่สาวเต็มร้อยเลย
ใช่ครับ ประโยคที่เขาพูดว่า ถ้าผมไม่เชื่อพี่สาวตัวเอง แล้วจะให้ไปเชื่อคนนอกได้ยังไง นี่คือโดนใจมากทำให้หลิงซีรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเลยท่ามกลางปัญหาครอบครัวที่เธอเจอ
อื ม ลู่ถิงเซียวก็รับฟังเรื่องราวของเธออยู่เงียบๆนะคะ ดูเข้าใจมาก
ครับ หลังจากวางสายไปไม่นาน เสี่ยวเป่าลูกชายของลู่ถิงเซียวก็มาเยี่ยมพอดี หนิงซีก็ดีใจมากเลยครับ กอดทักทายกัน
ๆ เสี่ยวเป่าก็น่ารักมาก แสดงความห่วงใย เอามือเล็กๆ อังหน้าผากเหมือนจะวัดไข้ให้ แล้วก็มองรอยช้ำที่หลังมือ จากการให้น้ำเกลือด้วยความห่วงใย
ครับผม บรรยากาศก็เริ่มผ่อนคลาย ลู่ถิงเซียวเห็นแบบนั้นก็เลยเสนอว่าออกไปเดินเล่นกันหน่อย
ทั้ง3คนก็เลยออกจากห้องพักไปค่ะ แต่ระหว่างทางไปลิฟต์เนี่ยแหละค่ะ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ใช่ครับ ดันเดินผ่านห้องพักของหนิงเสียหลัวพอดี ซึ่งตอนนั้นกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ เสียงดังออกมานอกห้องเลย
แล้วก็มีนักข่าวคนหนึ่งหันมาเห็นหนิงซีพอดีแป๊ะ แล้วก็ตะโกนชื่อเสียงดังเลยหนิงซี
เท่านั้นแหละครับ นักข่าวทั้งกลุ่มนี่หันควับเลย แล้วก็กรูกันเข้ามาหาพวกเขาเหมือนผึ้งแตกรังเลยครับ
ตอนนั้นหนิงซีตกใจนะคะ สัญชาตญาณแรกคือพยายามจะดึงเสี่ยวเป่ามาหลบข้างหลัง แต่ลู่ถิงเซียวเร็วกว่ามาก
ใช่ครับเร็วมาก เขาใช้มือข้างหนึ่งประคองศีรษะนิงซีให้ซบลงกับอกเขาเลย ส่วนมืออีกข้างก็คว้ามือเสี่ยวเป่าไว้แน่น ปกป้องทั้งคู่ไว้เลย
และพริบตาเดียวค่ะ บอดี้การ์ดชุดดำสองคนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ มายืนขวางนักข่าวไว้ทันที
นักข่าวชะงักกึกเลยครับ พอมีคนเห็นสัญลักษณ์ที่ชุดบอดี้การ์ดว่าเป็นของลู่กรุ๊ปเท่านั้นแหละครับหน้าซีดกันเป็นแถว รีบเปลี่ยนท่าทีกันแทบไม่ทัน
จากที่ตะโกนเรียกชื่อเมื่อกี้ กลายเป็นปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่หนิงซี
แล้วก็เริ่มหาเหตุผลมาสนับสนุนตัวเองแบบว่า คนนี้ดูอ่อนโยนเหมือนภรรยาที่ดีบ้างล่ะ ดูสูงส่งบ้างล่ะ ซึ่งมันตรงข้ามกับภาพลักษณ์แย่ๆที่ตัวเองเพิ่งเขียนข่าวไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มซุบซิบกัน คาดเดาว่าผู้ชายกับเด็กน้อยข้างๆ เป็นใคร มีคนเรียกลู่ถิงเซียวว่าเทพแห่งโชคลาภ เรียกเสี่ยวเป่าว่าองค์รัชทายาทน้อยอะไรแบบนั้นไปเลย
ก่อนที่ทั้ง3คนจะเดินเข้าลิฟต์ไปอย่างปลอดภัย ทิ้งนักข่าวให้ยืนงงๆ แล้วก็คงจะหวั่นๆอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เหตุการณ์นี้คือจบลงด้วยการปกป้องที่แบบรวดเร็วแล้วก็ทรงพลังมากๆของลู่ถิงเซียวเลยนะคะ มันก็เผยให้เห็นอำนาจของเขาชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนตอกย้ำว่า ถึงหนิงซีจะมีเส้นทางใหม่กับ Golden Era แล้วก็มีคนเชื่อมั่นอยู่ข้างๆ
แต่เธอก็ยังหนีไม่พ้นการจับจ้องของสังคม แล้วก็ความขัดแย้งที่ยังรออยู่ข้างหน้าอยู่ดีนะครับ
ค่ะ แล้วการปรากฏตัวของลู่ถิงเซียวครั้งนี้ มันเปลี่ยนสายตาของนักข่าวที่มีต่อหนิงซีไปเลยนะคะ จากคนที่พวกเขามองว่าร้าย กลายเป็นผู้หญิงสูงส่งไปในพริบตา
น่าคิดนะครับว่าภาพลักษณ์ที่คนอื่นสร้างให้กับตัวตนจริงๆของคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเดียวกันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วการปกป้องครั้งนี้จะส่งผลยังไงต่อไปกับเส้นทางของหนิงชี คงต้องรอติดตามกันในการเจาะลึกครั้งหน้านะครับ